สวัสดีกันอีกรอบนะครับสำหรับคนที่ชอบบ้านสวนนะครับ แนะนำเลยครับ บ้านสวนเอกเลคปาร์ควิลล่าอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 1อยู่ติดกับสนามกอล์ฟธูปะเตมีย์เดินทางไม่ไกลมากจากสนามบินดอนเมือง รับรองครับ ที่นี่เหมาะแก่การพักผ่อน พื้นที่ใหญ่มากถึงขนาด 300 ตารางวา ปลูกต้นไม้ไว้รอบบ้าน มีต้นไม้ประดับเล็กๆต้นไม้ใหญ่ให้ร่มรื่นสะดวกสบาย ไม่มีเสียงรบกวน ในบ้านจอดรถได้สบาย 5-6 คัน แต่ละหลังที่นี่พื้นที่ใหญ่มากครับ การเดินทางก็สะดวกสบาย ตรงนี้จะเป็นทางเข้ามาจากประตูหน้าบ้าน โดยมานี้จะเป็นโรงเก็บรถนะครับ สามารถจอดรถได้ 3 คัน มีเรือนรับรองตรงริมน้ำด้วยนะครับ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านจะอยู่ที่ประมาณ 600 ตารางเมตร ตัวบ้านใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 600 ตารางเมตร แต่เรือนรับรองก็อีกประมาณ 100 กว่าตารางเมตร แล้วก็จะมีห้องแม่บ้านอยู่ข้างหลังด้วย 2 ห้อง มีห้องน้ำแยกต่างหาก บ้านแต่ละหลังที่นี่ปลูกต้นไม้กันอยู่เงียบสงบ เป็นส่วนตัวมาก รับรองครับ ใครที่ชอบสไตล์บ้านสวน สนใจนัดชมล่วงหน้าได้ครับ วิดีโอนี้จะถ่ายเฉพาะบริเวณรอบๆตัวบ้านนะครับ เป็นถ่ายให้ดูต้นไม้ให้ดูวิว ผมก็จะมีวิดีโอภายในตัวบ้านหลายวิดีโอไปแล้ว วิดีโอนี้ก็เลยอยากทำเป็นวิดีโอรอบๆตัวบ้านให้ดูว่ามีความสงบร่มเย็น ภายในบ้านก็เป็นบานกระจกใหญ่ๆ 4 บาน ตรงนี้จะเป็นห้องทานข้าวนะครับ ขอบคุณมากครับ สนใจสอบถามหรือนัดชมบ้านได้นะครับ ขอบคุณครับ